สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
เย
อ่าวัน้นี้พวกเราจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับวัดโพธิ์กันว่าข้างในเนี่ยจะมีความสำคัญอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นพระพุทธไสยาสน์พระพุทธเทวปฏิมากร หรือสถาปัตยกรรมสำคัญต่างๆ ที่เต็มไปด้วยความรู้ศาสตร์และศิลป์ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ซุ้มประตูทางเข้าวัดนะครับ หากทุกท่านเห็นนะครับ ทางซุ้มประตูเข้าวัดเนี่ยจะเป็นซุ้มประตูทรงเครื่องยอดมงกุฎครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีการประดับด้วยเอ่อเครื่องกระเบื้องสีนะครับ เป็นรูปกลีบดอกไม้เรียงรายเป็นสีสวยงามเลยครับ ซึ่งทรงยอดมงกุฎนี้นะครับ จะได้รับความนิยมในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่ารัชกาลที่สามครับ แล้วก็หากทุกท่านเห็น ด้านข้างนะครับ เรียกว่าลั่นหันทวารบาลครับ เป็น ตุ๊กตาหินแกะสลักนะครับ ที่คอยเฝ้าประตูอยู่ครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ฤาษีดัดตนนั่นเองเป็นรูปปั้นที่รัชกาลที่หนึ่งนะคะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการสร้างไว้ เพื่อเป็นแบบแผนของการแพทย์แผนไทยนั่นเองค่ะ และด้านหลังนะคะจะเป็นรูปฤาษีท่าที่ หกสิบเจ็ด คือท่าการดัดตนแก้กล่อนนั่นเอง และรูปปั้นเหล่านี้นะคะ จะมีทั้งหมด แปดสิบ ท่าด้วยกัน แต่ในปัจจุบันเหลือทั้งหมด ยี่สิบสี่ ท่าแล้วค่ะ และรูปปั้นนี้จะตั้งอยู่บนเขามอ เขามอคืออะไร เขามอนะคะ จะเป็นเกาะของมนุษย์ที่อยู่บริเวณรอบนอกสัตตบริภัณฑ์ค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นพระวิหารทิศค่ะ พระวิหารทิศก็จะเชื่อมต่อกับพระระเบียงที่อยู่ล้อมรอบอุโบสถทั้งสี่ทิศนะคะ ในทั้งสี่ทิศเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปสำคัญอยู่ค่ะ อย่างในทิศตะวันออกก็จะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยชื่อว่าพระเจ้าตรัสในควงไม้พระมหาโพธิ์ค่ะ ทิศใต้ก็จะเป็นพระพุทธชินราช ทิศตะวันตกเป็นพระพุทธชินสีห์แล้วก็ทิศเหนือเป็นพระพุทธปาลิไลค่ะ
และนี่ก็คือประตูซุ้มยอดมงกุฎนะครับ หากทุกท่านเห็นนะครับ จะเป็นกระเบื้องสีนะครับ ทรงรูปกลีบดอกไม้เรียงเรียงรายสวยงามมากเลยครับ ซึ่งซุ้มซุ้มประตูทรงยอดมงกุฎนี้นะครับ ได้รับความนิยมในสมัยรัชกาลที่สามครับ ครับแล้วเมื่อมองมาด้านข้างนะครับ ก็จะมีลั่นผันทวารบาลนะครับ โดยเป็นหินแกะสลักครับ ซึ่งลั่นผันทวารบาลเนี่ยจะวางไว้ข้างประตูเพื่อเอ่อเป็นการปกป้องนะครับ หรือว่ากันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาครับ
ต่อมานะคะก็จะเป็นพระระเบียงนั่นเองค่ะ เป็นส่วนที่สร้างขึ้นล้อมรอบพระอุโบสถ เชื่อมต่อกับพระวิหารทิศค่ะ พระพุทธรูปในพระระเบียงนะคะ ก็เป็นพระพุทธรูปที่รัชกาลที่หนึ่งโปรดอัญเชิญมาจากหัวเมืองฝ่ายเหนือ จากนั้นทางวัดก็ได้บูรณะปิดทองให้สวยงามค่ะ พระพุทธรูปในนี้นะคะ ก็จะแสดงถึงพุทธศิลป์หลากหลายสมัยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสุโขทัย อยุธยา เชียงแสน และก็อื่นๆนะคะ นอกจากนั้นรัชกาลที่สามเนี่ยก็ได้โปรดให้จารึกโคลงฉันกาบกลอนไว้ตามเสาพระระเบียงค่ะ คนที่มาเยี่ยมชมเนี่ยก็สามารถศึกษาพุทธศิลป์ไปพร้อมๆกับศึกษาภาษาไทยได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวอย่างกันนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นกลโคลงต่างๆที่อยู่เสาพระระเบียงนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ ตัวอย่างเช่น กลโคงดาวล้อมเดือนนะครับ ตัวนี้จะทำให้เห็นว่ามีความสามารถของผู้แต่งครับในการที่จะนำคำศัพท์ต่างๆ มาเล่นเป็นการโคจรของดาวเดือนครับ อย่างอันเนี้ยครับ ผลบุญบุญกอบเกื้อยศศักดิ์เนี่ยครับก็จะเห็นเกิดว่าเป็นการเหมือนที่มีดวงดาวล้อมกับเอ่อดาวล้อมเดือนเหมือนชื่อกลโคงนั่นเองครับ ทาดาและตรงนี้นะครับคือศิลปะแบบจีนที่ทุกคนเห็นอยู่ สิ่งนี้เรียกว่าเจดีย์แบบจีนหรือว่าถานั่นเองครับ สังเกตว่าในศิลปะวัดโพเนี่ยไม่ได้มีแต่พุทธศิลป์ครับ แต่ยังมีการนำองค์ความรู้หรือว่าศิลปะแบบจีนเข้ามาประยุกต์ด้วย จะสังเกตเห็นรูปปั้นนักรบลั่นผันตุ๊กตาจีน หรือแม้กระทั่งศิลปะแบบจีนที่เป็นนำมาวางอยู่ในวัดโพก็สามารถเห็นได้ตามทั่วไปของวัดพระเชตุพนนั่นเองครับ สำหรับที่ถัดมานะครับ บริเวณตรงนี้เรียกว่ากำแพงแก้วครับ ซึ่งเป็นกำแพงที่มีความสำคัญคือล้อมรอบบริเวณพระอุโบสถไว้นั่นเองครับ ซึ่งให้เห็นว่าสถานเนี้ยสถานที่ตรงนี้คือสถานที่สำคัญที่สงฆ์จะไว้ทำพิธีกรรมต่างๆ มีความน่าสนใจอย่างหนึ่งครับว่าบริเวณกำแพงแก้วครับ จะมีสัตว์หิมพานต์หนึ่งตัวครับ สิ่งนี้เรียกว่าสางแปลง ซึ่งเป็นลูกผสมของสิงห์บวกมังกรหรือพญานาคครับ ซึ่งจะทำให้เห็นว่าเป็นสัตว์ที่หายาก เพราะว่าเป็นสิ่งที่จินตนาการขึ้นมาในช่างศิลป์ในสมัยรัชกาลที่สามครับ และบริเวณนี้มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับอ่ะเดี๋ยวเราตามมาดูกันครับผม เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นกำแพงแก้วที่ล้อมรอบพระอุโบสถและมีรูปปั้นสางแปลงและต้นไม้ต่างๆอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ทำให้เห็นว่าเขตนี้คือเขตของการที่ข้างในคือพระเขาพระสุเมรุ แต่ต้นไม้ดัดเนี่ยครับเป็นต้นไม้ประหลาดตาทำให้เห็นว่าบริเวณนี้คือป่าหิมพานต์นั่นเอง และเรามาดูตัวที่เป็น ซุ้มพระสีมาครับ สังเกตว่าจะมีใบเสมาสองใบ ใบเสมาสองใบสื่อถึงอะไร หมายถึงว่านี่คือวัดหลวงนั่นเองครับ ถ้าวัดราชจะมีเพียงหนึ่งใบดังนั้น ดังนั้นที่นี่จึงมีใบเสมาทั้งหมดสองใบ สื่อถึงเป็นวัดอารามหลวงนั่นเองครับ
คราวนี้ก็จะเป็นจารึกวัดโพธิ์ที่เรียงรายอยู่พระระเบียงนะครับ โดยอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างจารึกวัดโพธิ์ชื่อว่ากลบทดังนี้ ชื่อกบเต้นกลางสระบัวครับ โดยจารึกวัดโพธิ์นะครับได้รับการขึ้นทะเบียน ยูเนสโกเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก จารึกวัดโพธิ์นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยมี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แผ่น โดยแบ่งออกเป็น หก หมวดครับ ก็คือหมวดพระพุทธศาสนา หมวดเวชศาสตร์ หมวดวรรณคดี หมวดประวัติ หมวดธรรมเนียบ แล้วก็หมวดประเพณีครับ โดยใน กลบทนะครับ อยู่จัดอยู่ในหมวดวรรณคดีครับ
พระมหาเจดีย์สี่รัชกาล ตั้งอยู่ภายในบริเวณกำแพงสีขาว ซุ้มประตูทางเข้าเป็นสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์แบบจีน ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบเครื่องถ้วยหลากสี มีตุ๊กตาหินจีนประตูละคู่ พระมหาเจดีย์แต่ละองค์เป็นเจดีย์ย่อมุมมัดสิบสองเพิ่มมุม สูง สี่สิบสอง เมตร ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบ และกระเบื้องเครื่องถ้วยลวดลายต่าง ๆ สังเกตได้ง่าย
เจดีย์องค์ที่หนึ่งนะครับจะสังเกตได้ว่าจะเป็นกระเบื้องสีเขียว มีนามว่าพระเจดีย์ศรีสันเพชรดายานครับ
สร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เพื่อครอบพระศรีสรรเพชญ์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนองค์ใหญ่สูง สิบหก เมตร ได้ชะลอมาจากพระราชวังที่กรุงศรีอยุธยา ภายในบรรจุพระบรมธาตุ นับเป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่หนึ่ง
เจดีย์องค์ที่สองนะครับมีนามว่าพระมหาเจดีย์ดิลกธรรมกลกนิฐานนะครับ เป็นเจดีย์ที่ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีเหลืองครับ
สร้างในสมัยรัชกาลที่สาม ทรงพระราชอุทิศถวายแด่พระบรมราชชนก คือรัชกาลที่สอง เจดีย์นี้นับเป็นเจดีย์ประจำรัชกาลที่สอง
เจดีย์องค์ที่สามนะครับมีชื่อว่าพระมหาเจดีย์มุนีบัตรบริขารครับ
สร้างในสมัยรัชกาลที่สาม ทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชา นับเป็นพระมหาเจดีย์ประจำพระองค์
พระมหาเจดีย์องค์ที่สี่นะครับชื่อว่าพระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทยครับ
เป็นพระมหาเจดีย์ที่รัชกาลที่สี่ทรงสร้างขึ้น ตามแบบพระเจดีย์ศรีสุริโยทัยของอยุธยา นามว่าพระมหาเจดีย์ทรงศรีสุริโยทัย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สมัยรัชกาลที่สี่นั้น ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยทัยไว้หนึ่งองค์ แต่ยังไม่แล้วเสร็จ ครั้นจะเสด็จสวรรคต ได้มีพระราชดำรัสเฉพาะกับรัชกาลที่ห้าว่า พระเจดีย์วัดพระเชตุพนนั้นกลายเป็นใส่คะแนนพระเจ้าแผ่นดินไป ถ้าจะใส่คะแนนอยู่เสมอจะไม่มีที่สร้าง ควรจะถือว่าพระเจ้าแผ่นดินทั้งสี่พระองค์นั้น ท่านได้เคยเห็นหน้ากันทั้งสี่พระองค์จึงควรมีพระเจดีย์อยู่ด้วยกัน ต่อไปอย่าให้ต้องสร้างทุกแผ่นดินเลย พระมณฑปหรือหอไตรจตุรมุข รัชกาลที่สามทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนา เป็นสถาปัตยกรรมจตุรมุขเครื่องยอดทรงมงกุฎ ประดับกระเบื้องเคลือบและถ้วยหลากสี ภายในมีตู้เก็บพระไตรปิฎก มีศาลาทิศรอบพระมณฑป ผนังภายในศาลาทิศมีภาพจิตรกรรม กำเนิดรามเกียรติ์ ประเพณีรามัญกวนข้าวทิพย์ ผนังภายนอกมีศิลาจารึกโคลงสุภาพ เรียกว่าโคลงโลกนิติ
ถ้าใครเคยได้มาเดินชมรอบวัดโพธิ์อย่างละเอียดเนี่ยก็จะพบว่าภายในวัดโพธิ์เนี่ยมีเจดีย์อยู่มากมายถึง เก้าสิบเก้า องค์เลยค่ะ แต่ก็มีเจดีย์อยู่หนึ่งองค์นะคะ ที่มีความโดดเด่นสะดุดตาภายในวัดโพธิ์นั่นก็คือพระอัคคีเจดีย์คำว่าอัคคีเนี่ยหมายถึงของมีค่ามาก นั่นก็หมายความว่าพระเจดีย์องค์นี้ภายในวัดโพธิ์เนี่ยเป็นของที่มีค่าของวัดโพธิ์เลยค่ะ
โดยเจดีย์องค์นี้มีลักษณะเป็นพระปรางค์ขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่มุมลานพระอุโบสถชั้นนอกทั้งสี่ด้าน รวมทั้งหมดสี่องค์ ภายนอกประดับด้วยหินอ่อนอย่างวิจิตร และที่พิเศษคือ จะมีเทวรูปท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ องค์ละหนึ่งทิศ คอยปกปักรักษาอยู่ องค์พระเจดีย์ทั้งสี่ก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละทิศ ดังนี้ องค์ที่หนึ่ง พระพุทธมังคลกายพันธนามหาสถูป จะประดิษฐานอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของพระอุโบสถ องค์ที่สอง พระพุทธธรรมจักกัปปวัตตนปาทุกามหาสถูป ประดิษฐานอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของพระอุโบสถ องค์ที่สาม พระพุทธวินัยปิฎกสูจิครามหาสถูป ประดิษฐานอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ และองค์สุดท้าย พระพุทธอภิธรรมธรวาสีปริกขารมหาสถูป จะประดิษฐานอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
โดยเจดีย์เหล่านี้นะคะถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม รัชกาลที่สามเนี่ยท่านทรงให้ความสำคัญกับการบูรณะวัดโพธิ์เป็นอย่างยิ่ง โดยให้ความหมายเชื่อมโยงระหว่างองค์พระอุโบสถและเจดีย์รอบข้างค่ะ โดยพระอุโบสถนะคะก็เปรียบเสมือนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และพระมหาสถูปเจดีย์ในลานด้านนอกนะคะก็เปรียบเสมือนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาอันเป็นที่สถิตของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ค่ะ
ครับถัดมานะครับจะสังเกตได้ว่ามีรูปปั้นลั่นถันหรือตุ๊กตาศิลาจีนในรูปแบบของทั้งขุนนางบูที่ถือเงาครับแต่อีกอันหนึ่งก็คือขุนนางด้านสายบุญนั่นเองครับซึ่งสังเกตว่าจะถือตัวที่เป็นตำราครับแต่นอกจากศิลปะจีนแล้วเนี่ยมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นได้ชัดว่ามีการรับอิทธิพลของชาวต่างชาติหรือชาวตะวันตกเข้ามาคือรูปปั้นนักเดินทางครับตัวนี้คือรูปปั้นนักเดินทางที่ปั้นอย่างมาโคโปโลครับซึ่งเป็นการตั้งปั้นเลียนแบบตุ๊กตาศิลาจีนแต่ทำเป็นชาวชาวยุโรปหรือว่าศิลปะตะวันตกแบบมาโคโปโลนั่นเองครับ
และบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณหน้าหอไตรจตุรมุขนั่นเองครับก็บริเวณทางเข้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปปั้นของยักษ์วัดโพนั่นเองครับซึ่ง รูปปั้นยักษ์วัดโพนี้ครับก็ได้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามครับซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้โปรดเกล้าให้รื้อรูปปั้นอสูรเนี่ยออกแล้วก็นำลั่นถันหรือว่าตุ๊กตาจีนเนี่ยมาวางไว้แทนนะครับแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีการ สั่งให้หล่อรูปปั้น ของยักษ์เนี่ยขนาดเล็กขึ้นจำนวนแปดตนด้วยกันซึ่งความสูงก็จะมีประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรครับผม แล้วก็นำรูปปั้นยักษ์เหล่านั้นนะครับมาตั้งไว้ที่ทางเข้าหอไตรจตุรมุขหรือว่าพระมณฑปทั้งสี่ด้านสำหรับประตูทั้งสี่บานหรือว่าสี่ทิศนะครับก็จะประกอบไปด้วยทิศตะวันตกเฉียงใต้จะเป็นไมยราบกับแสงอาทิตย์ครับแล้วก็ประตูทิศตะวันตกเฉียงเหนือจะเป็นพญาขอนกับสัทธาศูนย์แล้วก็ประตูฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือแต่เดิมเนี่ยจะเป็น ทศกัณฐ์กับสหัสเดชะนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้ รื้อไปแล้วครับผมแล้วก็ ด้านสุดท้ายก็จะเป็นด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้จะเป็นอินทรชิตกับสุริยภพประจำอยู่นั่นเองครับ
บริเวณด้านหลังของผมนะครับ ก็จะเป็นพระวิหารพระพุทธไสยญาติครับ แล้วก็ ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ ในส่วนของพระวิหารพระพุทธไสยญาติเนี่ย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามได้โปรดให้สร้างขึ้นเมื่อคราวบูรณะปฏิสังขรณ์วัดโพธิ์ครั้งใหญ่นะครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งพระนอนหรือว่าพระพุทธไสยญาติด้านในเนี่ยถือได้ว่ามีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สามของประเทศไทยแล้วก็เป็นอันดับที่หนึ่งของกรุงเทพมหานครเลยนะครับ โดยภายในพระวิหารเนี่ยก็จะมี จิตรกรรมฝาผนังประดับอยู่ด้วยครับ ตามอย่างไทยประเพณี
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่ท่าเตียนค่ะ โดยต่อไปนี้นะคะบูมจะเล่าให้พวกเราฟังกันว่าที่ตรงนี้มีประวัติหรือว่าตำนานความเป็นมาอย่างไรค่ะ
ครับผมซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับที่เรายืนอยู่ก็คือตลาดท่าเตียนนะครับก็ จะมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันว่าทำไมถึงต้องเป็นท่าเตียนนะครับก็เรื่องตามตำนานเนี่ยมีอยู่ว่ามียักษ์สองตนนะครับก็คือยักษ์วัดแจ้งแล้วก็ยักษ์วัดโพทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันมากแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยยักษ์วัดโพเนี่ยได้ยืมเงินของยักษ์วัดแจ้งซึ่งตามสถานที่ของวัดนะครับก็จะถูกกั้นด้วยแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะยักษ์วัดโพเนี่ยก็เลยข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อที่จะมายืมเงินกับยักษ์วัดแจ้งแล้วแล้วแล้วก็ได้มีการตกลงกันนะครับว่าจะคืนเงินในวันและเวลาที่กำหนดแต่ว่าเมื่อถึงเวลาคืนเงินจริงๆเนี่ยยักษ์วัดโพเนี่ยเบี้ยวทำให้ยักษ์วัดแจ้งเนี่ยก็กริ้วมากๆโกรธแล้วก็แบบข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อที่จะตามมาทวงเงินกับยักษ์วัดโพที่วัดโพนั่นเองอ่าแต่พอมาถึงเนี่ยก็คืนอ่าทวงเงินเนี่ยไม่สำเร็จทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเกิดการสู้รบหรือว่าตบตีกันต่อยกันจนทำให้บริเวณพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยราบเป็นหน้ากลองเลยนะครับก็ถือว่าเป็นที่มาของคำว่าท่าเตียนนั่นเองเพราะว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยก็ พังระเนระนาดราบเตียนไปหมดเลยนั่นเองครับ
และก็จบลงไปแล้วนะครับกับคลิป One Day Trip กับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามครับผมว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ได้รับความรู้สาระรวมไปถึงเรื่องราวที่น่าสนใจของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามครับสำหรับวันนี้กลุ่มพวกเราก็ต้องขอ ลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสถัดไป